เอาล่ะ ตอนนี้นะคะแมวและคุณแฮมค่ะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้าสู่อีกหนึ่งเกม ซึ่งเป็นเกมสุดยอดมือถือฟอร์มยักษ์ระดับโลกเลยนะคะ กับเก
อ่ากับเกม
ม
Noah Heart ครับผม
ค่ะ เกม Noah Heart นั้นนะคะ ตอนนี้ค่ะก็ให้บริการแล้วนะคะ หลากหลายประเทศเลยมีประเทศอะไรบ้างคะ
อ่าตอนนี้ครับผมเราเปิดให้บริการในประเทศจีนนะครับผมเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ไต้หวัน แล้วก็ตัวของเซิร์ฟเวอร์ global นะครับผม
ค่ะ และสำหรับ PlayPark ของเราเองล่ะคะ จะให้ทุกท่านเนี่ยได้เล่นเกมกันเมื่อไหร่คะ
ครับผมเอ่อกำหนดการเบื้องต้นของเราจะเป็นช่วงต้นปีนะครับผมก็อยากให้ติดตามกันว่าจะเป็นช่วงของเดือนไหนยังไงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ต้นปีแน่นอนนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ได้เล่น Noah Heart กันแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ คุณแฮมบอกว่าเรามีตัวอย่างเกม Noah Heart มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้รับชมนะคะ ตัวอย่างเกม Noah Heart กันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาพูดคุยเกี่ยวกับตัวเกมให้มากยิ่งขึ้นดีกว่านะคะ คุณแอมคะช่วยบอกเล่ารายละเอียดของ Noah Heart ให้พวกเราได้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ครับผมตัวของเกม Noah Heart นะครับผมจะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับเป็นแบบ Open World ด้วยครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็นในเกมของเราเนี่ยจะเป็น Open World แบบโลกเปิดที่มี map ที่กว้างขวางมากๆครับผมแล้วก็มีอะไรซ่อนอยู่ภายใน
ค่ะ
map ต่างๆ เยอะแยะมากมายครับผม
อ๋อ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็เกม Noah Heart เนี่ยเขาบอกว่ายังมีระบบอำนวยความสะดวกต่างๆด้วยมีอะไรบ้างคะ
อ่าครับผมก็จริงๆแล้วครับในเกมระบบ Noah Heart ของเราครับจะมีพวก Story Mission ด้วยครับผมคือจะเป็นโหมดภารกิจเนื้อเรื่องของตัวละครต่างๆ ที่พออยู่ภายในเกมนะครับผมก็จะสามารถเอ่อเข้าไปเล่นได้นะครับผมแล้วก็จะได้รับของรางวัลพิเศษต่างๆ
ค่ะ อืม
มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
โอ้
item หรือ diamond เพื่อที่จะได้มาเปิดกาชาภายในเกมได้เพิ่มเติมครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ อยากให้คุณแฮมค่ะ แนะนำจุดเด่นของเกมหน่อยค่ะ เข้าไปในเกมเนี่ย เรามีอะไรพิเศษพิเศษที่ทุกท่านจะได้เจอกันบ้างคะ
จุดเด่นของเกมนะครับคือเกม Noah Heart ของเราเนี่ยครับผมจะเป็นเกมที่สามารถจัดทีมเลือกตัวละครเป็นทหารรับจ้างให้กับเราได้เนี่ยสามตัวละคร
ค่ะ
รวมตัวละครของเราเป็นสี่ตัวละครนะครับผม
ค่ะ
ก็จะสามารถนำปาร์ตี้ของเราเนี่ยไปต่อสู้กับ monster ต่างๆ ภายใน map ของเราได้
ค่ะ
แล้วก็ลงสามารถลงใช้ลง dungeon ได้นะครับผม
อืม
ซึ่งในแต่ละทหารรับจ้างก็จะมีความสามารถต่างๆ แตกต่างกันไปมากมายนะครับผมอาจจะเป็น
ค่ะ
อาจจะต้องอยู่ที่การจัดทีมในการลง dungeon ต่างๆด้วยครับผม
ค่ะ นอกจากนี้ได้ข่าวมาว่า Noah Heart เนี่ยยังมีระบบที่ผู้เล่นสามารถสู้กันเองได้ด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้าง เล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
ก็ ระบบที่สามารถสู้กันเองได้นะครับ ก็จะมีหลากหลายโหมดมากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ่อ Arena Battle นะครับผมที่จะเป็น Honor Arena จะเป็นการตัวต่อตัวเอ่อเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวนะครับผมซึ่งใช้ตัวละครหลักของผู้เล่นเป็นการต่อสู้กันเองนะครับผมซึ่งไอเนี้ยเวลาเราสู้ต่อสู้ตัวต่อตัวครับมันจะมีเทคนิคหลาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ๆ อย่างที่อยู่ภายในเกม ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอาวุธให้ชนะทาง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ระยะไกลอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ต้องใช้ฝีมือในการเล่นค่อนข้างมากเลยทีเดียว
ค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราตามคุณแฮมนะคะ ไปทดสอบเกมกันดีกว่าว่าในเกมของ Noah Heart หน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ เชิญคุณแฮมไปประจำที่เลยค่ะ มาด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังมีพี่เอด้วยนะคะจากทีม product ของคุณแฮมนั่นเอง
สวัสดีพี่เอครับ
มาเป็นลูกมืออยู่ คุณแฮมคะอธิบายนิดนึงค่ะ
อ้าว
เมื่อเราเข้าสู่ในเกมของ Noah Heart จะได้เจออะไรบ้าง
ครับผมเมื่อเราเข้าสู่ตัวเกม Noah Heart นะครับ เราก็จะได้เจอตัวของตัวละครที่เราสร้างเอาไว้นะครับ เราสามารถตอนที่เราสร้างตัวละครเนี่ยเราสามารถปรับแต่งตัวละครได้อย่างอิสระนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยเราสามารถ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรับแต่งได้ตามที่เราชอบเลย เราสามารถปรับแต่งได้จนถึงส่วนสูงนะครับผมได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่าปรับสัดส่วนตามผู้เล่นได้เลยนะคะ
ใช่ครับผมเราสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้ว
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในเกมเนี่ยนะคะ พิเศษมากๆเลยค่ะ เรามีโหมดต่างๆให้เลือกเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวละครที่หลากหลาย มีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับผมก็อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อสักครู่ว่าจะมีตัวของ Story Mission คือ Story Mission เนี่ยจะเกี่ยวกับเนื้อเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของตัวละครภายในเกมทั้งหมดเลยครับผม
ค่ะ
เช่นสมมุติเราเปิดได้ตัวละครที่เราชื่นชอบมา เราอยากรู้ว่า mission ของมันเป็นยังไงเนี่ยเราสามารถเข้าไปใน Story Mission เพื่อที่จะดูเรื่องราวของเขาได้ครับ
ค่ะ แล้วเกมนี้เนี่ยเรามีพวกสัตว์คงสัตว์ขี่อะไรด้วยไหมคะ
เกี่ยว อ่าเรามีครับผมแต่เกมนี้ออกแนวเป็นแบบเออเหมือนตัวของ steampunk นิดนึงคือจะเป็นรถโบราณอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ
จะเป็นพวกรถโบราณต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ฟังแล้วดูเท่จังเลยนะคะเปลี่ยนจากสัตว์ขี่เป็นแบบพวกรถต่างๆ
อ่า ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็เกมเนี้ยของเราอ่ะไม่ได้มีแค่นี้เรามีระบบต่างๆ
เออ
อย่างเช่นระบบบ้านด้วยครับผมที่เราเอาไว้โชว์ผู้เล่นคนอื่นได้ตกแต่งบ้านว่าเราเป็นดีไซเนอร์ตกแต่งบ้านยังไงให้สวยงาม
ค่ะ อืม
ครับผมแล้วก็
ค่ะ เมื่อเราแต่งบ้านแล้วเราสามารถได้ skill พิเศษอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ครับผมก็เฟอร์นิเจอร์บางอย่างจะมอบค่า stat พิเศษให้กับเราครับผมอาจจะมีพวกเพิ่มเลือดหรืออะไรประมาณนี้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่มันสบายใจเพราะว่ามองมองบ้านเราแล้วสวยดี
ค่ะ ค่ะ อ่า แล้วเวลาที่เราจะสร้างเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเราต้องใช้สายอาชีพไหนคะถึงจะได้สิทธิ์สร้างเฟอร์นิเจอร์
ครับผม ก็คือในสายอาชีพของเกม Noah Heart ครับจะมีให้เลือกสามตัว ถ้าเกิดเราอยากจะสร้างตัวของเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านนะครับเราสามารถเลือกที่จะเป็น
ค่ะ
Craftsman ได้นะครับผม Craftsman เนี่ยก็จะสามารถเก็บวัตถุดิบต่างๆมาเพื่อ
อืม
craft เป็นเฟอร์นิเจอร์หรือเป็น
ค่ะ
item ในการช่วยเล่นภายในเกมได้ครับผม
ค่ะ นอกเหนือจากนะคะ อาชีพนายช่างละกัน การ craft เฟอร์นิเจอร์มีอาชีพไหนอีกคะ
มีครับผมจะมีเหลืออีกสองอาชีพก็จะมีตัวของ Master Chef แล้วก็ตัวของนักทอผ้า
ค่ะ ฟังแล้วหิวเลย MasterChef
ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าหิวเหมือนกันครับ ตัวของ
ค่ะ
Master Chef เนี่ยสามารถสร้างอาหารพิเศษได้นะครับผมเพื่อที่จะมาเป็นตัวของเพิ่มค่าความสนิทของทหารรับจ้างของเรา
อืม
หรือเพิ่ม
ค่ะ
status ให้กับตัวละครของเราได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับผม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในโรง
ค่ะ
dungeon หรือไปผจญ้ภัยในโลกของ
โอ
Noah Heart นะครับผม
ค่ะ
ตัวสตัวของนักทอผ้าครับ จะสามารถสร้างผ้ามาเป็นแบบเหมือนกับผ้าอ่าใช่ชุดต่างๆ
ชุดต่างๆ
แล้วก็สามารถทำนำมาทำเป็นผ้าม่านได้ด้วยอารมณ์ประมาณนี้
อืม ก็จะฝ่ายแบบเสื้อผ้า
ใช่ครับ
แฟชั่น แฟนซีนะคะใส่แล้วแบบมี
ใช่ครับ
status พิเศษพิเศษเพิ่มขึ้น
ใช่ครับผม
อ่าเอาละค่ะนี่ก็คือนะคะเป็นคลาสอาชีพ
ตัวของโน ใช่ครับ Noah Heart แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันจะมีระบบของ
อ่า
พี วี พี ด้วยครับผม
ค่ะ
อ่าตัวของ
ต่อสู้กันเอง
ใช่ครับผมก็จะตอนนี้ก็จะมี Honor Arena ที่เปิดอยู่ ก็จะเป็นตัวของหนึ่ง วี เอส หนึ่ง นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวของ Top Duel ทีเนี้ย Top Duel อ่ะเราจะต้องจัดตัวของทหารรับจ้างเราลงไปด้วยนะครับผมเพื่อให้เพื่อแก้ทางของทหารฝั่งตรงข้ามนะครับผมเพราะเพราะว่าตัวของเราเนี่ยจะมีทหารรับจ้างแตกต่างกัน
ค่ะ อืม
สถานะพิเศษของทหารของเราก็แตกต่างกันครับผม
ค่ะ น่าสนใจมาก
แล้วก็
ๆ เลย แล้วเวลาที่เราแบบไปเล่นเนี่ย โหมดต่อสู้กันเราสามารถเป็นทหารรับจ้างเองได้ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วมันแบบต่อสู้ตัวตัวเลยไหมคะ หรือว่าต้องจัดทีมไปไปสู้กัน
อ่าเป็นการจัดทีมครับผมอย่างสมมุติว่าเวลาเราจะลงลงไปอะครับผมก็จะมีหลาย ๆ ตัวไปต่อสู้กันอะไรเงี้ยครับผมเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะบังคับเอง
ค่ะ
หรือเราจะกด auto เพื่อให้ตัวของทหารรับจ้างเราสู้เองก็ได้ครับผม่
อา ทีมที่เราลงเล่นเนี่ยก็คือมีกี่ตัวคะ
อ่าเจ้าก็จะมีตัวละครหลักเราหนึ่งตัว แล้วก็ตัวละครทหารรับจ้างเราอีกสามตัว
ค่ะ
รวมแล้วเป็นสี่ตัวครับผม
อืม โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ เลย สุดท้ายนี้อยากให้คุณแฮมค่ะ ฝากเกี่ยวกับเกมสนุก ๆ นี้ให้กับทุกท่านนิดนึง หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมเชิญได้เลยค่ะ
อ๋อ ครับผมตัวของเกม Noah Heart นะครับผมก็จะอย่างที่แจ้งไปว่าจะมีกำหนดการเปิดในช่วงปีหน้าหรือต้นปีนะครับผมก็อยากให้ฝากติดตามกันอีกทีนึงครับว่าจะเปิดช่วงไหนอะไรยังไงสำหรับใครที่สนใจครับยังสามารถเข้ามาลองเล่นได้นะครับผมที่บูธของเราจะมี
ค่ะ ค่ะ
Noah Heart เวอร์ชันทดสอบเบื้องต้นให้ได้เล่นกันอยู่นะครับ ทางด้านฝั่งขวาของเรา
ค่ะ
ใช่ครับผมก็สามารถ
เล่นแล้วได้รับหนึ่งสแตมป์ด้วย
อ่าใช่ครับผมสามารถเอาไปแลกของได้ที่ด้านขวาอีกทีนึงอีกนะครับผม
เออ ค่ะ ตอนนี้ขอขอบคุณพี่เอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเชิญ คุณแฮมไปตรงกลางเวทีกับเราดีกว่าค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือนะคะ เกม Noah Heart ค่ะ น่าเล่นมาก ๆ เลย ถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเกม Noah Heart เราสามารถติดตามผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ่า Facebook Fanpage ครับผมของ PlayPark ของเรานะครับผม
ค่ะ
อ่าในเร็วนี้เราอาจจะมีการเปิด Noah Heart Fanpage แล้วยังไงรอติดตามดูอีกทีนึงครับผม
อืม